สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาไป ฮัลโหล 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 ก็แจ้งแห้งเถอะวะ
อืม
แจ้งแห้งเถอะวะ หาฟิลเตอร์ก่อนมันแจ้งโพด มันหลอกลวงโพด สวัสดีค่ะพี่น้อง เอานี่แหละเนาะ เอาเป็นยังไง
เอาน้องแพทอยู่ไหน
คิดถึงพี่แต้วสวัสดีพ่อพี่น้องสุภูสุคนค่ะ ตอนนี้นะคะเขากำลังเดินทางไป อ่า สวัสดีน้องแพทนะครับ อยู่ไหนเอ่ย น้องแพทอยู่ไหนครับ ตอนนี้เขากำลังไปสถานที่ที่เราจะไลฟ์สดวันที่ สิบสี่ กุมภานะคะ ไปจัดเตรียมสถานที่นะคะ เพื่อแฟนๆนะคะ เพื่อมอบความสุขนะคะ แฟนๆวันที่ สิบสี่ กุมภานะคะไผที่บ่ทันได้ซื้อบัตรนะคะ พี่น้องฝ้าวซื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปักหมุดไว้ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อบัตรนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อ่า เก้าสิบหก ท่านนะคะ สวัสดีหนึ่งร้อยท่านค่ะ ไปแล้วในกลุ่มแล้วพี่แต้วตาม บี พี ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ผู้ใดเข้ามาแล้ว น้องแต้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่วิทย์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่แต้ว สวัสดีครับพี่แต้ว สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้น้องแต้วหน่อยนะคะ ไป เราจะไปดูหน้างานกันนะคะว่าตอนนี้ทีมงานของเราเฮ็ดหยังแน่นะคะ ให้พี่น้องได้ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีน้องปุ่มด้วยนะคะ เราในกลุ่มแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับ พี่แต้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดแชร์ให้น้องแต้ว
เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู
ในเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะทุกคน นี่เราจะลงไปข้างล่างนะคะ จะลงไปข้างล่างนะคะทุกคน นี่สิกลับกล้องให้เบิ่ง ตอนนี้เรามาถึง มาหอดมองแล้วค่ะพี่น้อง มาหอดอุ้ยเวทีมาในรูปแบบใหม่เลยค่ะพี่น้องนี่ทีมงานเรากำลัง ทีมงานแอดมินเรากำลังนั่งโส เอาหยัง เอาไว้ใส่
พ่อดีค่ะไอ้ดีค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ อ้ายสวัสดีค่ะ รอก่อนเด้อไก่มือเซอร์ไพรส์พี่วิทย์หนูว่าพี่วิทย์พี่วิทย์ไม่ต้องรอหรอกหนูว่ามันมันมันไก่มือแล้วหนูว่าซื้อเลยดีกว่าเพราะว่า ขั้นจอมือแอดมินเพิ่นสิดึง ซา จัดที่ขอนแก่นค่ะ ฝากกดแชร์นะด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีสมาชิกใหม่ที่เข้ามาด้วยนะคะ
ให้เขาอ้อมไปข้างหลังเอากับสิย่างของน้ำ
ให้เขาย่างอ้อมทางหลังเต็นท์นั่นสินะเพราะว่าคนทำงานมันจะไอ้นั่นน่ะ
นี่คือเวทีที่เราจะไลฟ์สดวันที่สิบสี่นะคะพี่น้อง
บอกเด้เชือกก่อนเต็นท์อันนี้อยู่นี่เด้
<laughs> ได้เลย
เออได้
พูดเป็นเล่นไป
พูดเป็นเล่นนะนะคะ
เอาป้าล่ะ
นี่นะคะ
เอา ยิ้มแบบนอนเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอา เห็นนะ
สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษสุขุสุขคนเมื่อกี้เราไปเก็บ
กอลัดกอลัดกอลัดโฆษณากอลัดดิ
เกาลัด
มากับแฟนขายแล้ว
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นมากับแฟนจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือห้าบาทถ้ามาส่งหนึ่งร้อยบาทลด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้ามากับแฟนขายเฉพาะวันวาเลนไทน์
รีรีวิวให้เบิง
ฮะ
รีวิว
ถุงหนึ่งกินหนึ่งปี
เมื่อกี้
ซื้อซื้อสิบบาทแถมกี่ถุง
ซื้อสิบบาทแถมกี่ถุง
แถมสิบเม็ด
กูเจ๊งตั้งแต่ขั้วแล้วกระทะทองเหลืองกรุงรัตนโกสินทร์บอกเลยทานก็ใช้ไม้สักทองทำ
เอฟ ซี ต้นหอมไปกำลังใจพี่แต้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะรีวิวค่ะรีวิว
เสื้อเขาอะไร เขาอะไรเสื้อเขาอะไร
เสื้อขาวแอล
มีนี่นะมีรับเกมด้วย กินกินฟันไม่โยกกินดีคืนเงิน
ไม่กินแล้วฟันไม่แตกกินดีคืนเงิน <laughs> กรอบฟันไม่แตกกินดีคืนเงิน เมื่อกี้เราผ่านมาเราเจอเจอผลไม้ผลไม้จากต่างประเทศ
คือ
บุหรี่ บุหรี่
อะไร
บักเล็บแมว
หลายบอหลายบอ
ลาย
มันสุกแล้วเตี๋ย
ที่ที่บ้านที่ที่ซานฟรานซิสโกเรียกบุหรี่ บุหรี่
บูลลี่บอ
บุหรี่
บูลลี่
ต้องต้องออก accent ให้ได้นะบุหรี่
เชิญชวนคน
วันที่สิบสี่อย่าลืมมานะคะ
มา
พาพาคู่รักมาด้วย
อ่า
โสดว่าสุคนนางอยู่นี่
เออเออ
ลูกผัวว่ามี
เวทีเป็นแบบเดิมบ่พี่แต้วเดี๋ยวพี่แต้วไทยเบิ่ง แบบไม่ครับน้องเต๋า
ทางลึก
ตีลังกาลงมาเลยเนี่ย
จักสั่นนี่หนึ่ง สองสามสี่สั่น แบบใหม่นะครับ น้องเต๋าครับ เวทีแบบใหม่นะครับ นี่ มันจะเป็นลึกลงเข้าไปข้างในอ่ะ แซ่แซ่เลยค่ะแซ่แซ่ สวัสดีจ้ามาใหม่ตามเสียงวิหกฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับเสียงวิหกด้วยนะคะ ตอนนี้เวทีเรากำลัง กำลังตั้งเลยค่ะกำลังตั้ง นะคะ กำลังตั้งนะคะ
สวัสดีเขาจะไว้ คนจริงที่เขาคงเมา
อันยิงมาเอาเก้าอี้ตัวตัวตัวเนี่ย
เอ้าเขาจะเอาเก้าอี้มาให้ด้วยติรอบเนี้ย
เราไปเอาเก้าอี้ลงมาให้แต้วนั่งหน่อยไปเก้าอี้เราน่ะ
นี่ก็ได้อันนี้ก็ได้เก้าอี้ อ๋อมีฮอตเก้าอี้บริการดีดีได้พี่น้อง
เอาย่านย่านหัวหน้าเจ็บดากไหม
อัน กลับกล้องมาดิกลับกล้องมาดิ แล้วเร็วๆเธอไปเขาจะจับให้
อีหยัง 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 อะไร
เดี๋ยวนี้คู่คู่แต่ละคู่ต้องใช้ภาษาเทพนะ
เออ ต้องใส่ภาษาเทพคุยกันยังไง
ก็กลับกล้องมาเร็ว ก็กลับแล้วไงกล้อง
คือจะมามานับกันนี่แหละแต่ละคน
เจียเฮ็ดหยังเว้ากันน่ะ
ไม่ใช่จะบอกว่าพ่อเพื่อนเตรียมเก้าอี้ไว้ให้นะคะทุกคน แล้วเพื่อนก็เฮ็ดห้าน
ก็พวกก็พวกกลับกล้องแล้วก็คือว่าคือหยังหนีบัดเนี่ย
วันนี้เพื่อนก็เลยเฮ็ดห้านให้ศิลปินรับเชิญ
เอาซั่น เออเอา
เพื่อนก็เลยเฮ็ดห้านให้ศิลปินรับเชิญเพื่อนงานนั่น
นี่ค่ะ
เกียรตินั่ง
ละแม่เอ้ยแม่
เพื่อนทำแบบ
ศิลปินรับเชิญ
ให้ศิลปินรับเชิญนั่งอะไรอย่างนี้ แล้วแกก็วาดเวทีให้ใหม่เนี่ยออกแบบเวทีใหม่นะคะ แล้วก็ แต่ก่อนมันเป็นรูปแบบไหนนะ มันจะเป็นเปิดกว้างอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นเข้าอย่างนี้
ใช่
ทางลึกทางลึก
เออ ปรับรูปแบบเวทีใหม่
ตัดยังไงให้มันแตกวะ
เออ แต่ว่าฉากฉากยังฉากเดิม
นี่ค่ะมีหอดเก้าอี้
เออเพิ่นจะเตรียมมาให้
แล้วเพิ่มมาอีกชั้น
แล้วก็เพิ่ม แล้วก็เพิ่ม step นะคะอีก ชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง
สวัสดีภาษาอังกฤษสุภูทุกคนค่ะ
วันนี้มีคนดูเท่าไหร่
เก้าพันคนค่ะ
จริงเหรอ เท่าไหร่
เก้าสิบหกคน สวัสดีค่ะพี่เต้สวัสดีค่ะ ตอนเย็นเรามีไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะคะ
อืม
ใครที่อยากเบิ่งต้องเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอมไว้เต็มปากแล้วนี่
โอ้ยเฮ็ดดีเนาะ
เปลือกเต็มปากเลยแล้วมันก็จะเปื่อยหวานอร่อยัเด้อ
สวัสดีคร บฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเด้อ
กระดาษอยู่ไหน ยางยางมัดใช่ไหม อี พี อี พี นี้ อี พี นี้วันที่เท่าไหร่นะ
อี พี นี้วันที่สิบสี่กุมภาวันวา
ไปกลับจนถึงปีหน้าก็ไม่
ศิลปินเหรอ
เลนไท
ศิลปินรับ
น์
ถ้าจะซื้อสองสาวกรุงกลับกรุงเทพนะ
เชิญศิลปินรับเชิญมีใครบ้างคะ
ศิลปินรับเชิญมีแบมแพรวค่ะ
นู่นแหละ
แล้วก็มีน้องนกพงศก
ไม่ไปไปบ้านแล้วไอ้เนี่ย
รค่ะ
ตำโคกเอา
กล้องอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่แจง
อยู่ฝั่งเขา
ฝั่งเธอ ก็ไม่หันมองหน้าเขา
เอาก็คุยกับคุณก็ต้องหันคุย
ไม่หนูไปทำสีอะไรกัน สวย
แล้วก็พระเอกในดวงใจของน้องแต้วอีกหนึ่งคนก็ พระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์สุดหล่อของน้อง
ใครมาซ้อมบ้าง
ถามบ่ปากเอาไม้เสียบดักขึ้นหนังตะลุง
ฮะ
มาซ้อมทุกคน
<laughs> เจ้าถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามข่อยถึงเถาเดี๋ยว
ศิลปินมาซ้อมทุกคน
ตั้งอยู่ไสเถาโอ้อยู่สาวัตถีเท้าข่อยบ่เห็นคอมเมนต์เจ้าข่อยขอโทษ
งานเดือนนี้
อึ้งพาเดินดูข้างบนเดี๋ยวเขาเป็นคน
ไป
ไม่แม่
เอาเขาต้องเขาจะทำงานจะขึ้นไปเกะกะเขาจะทำไม
อ้าวเหรอ
เขาเดินอันนี้แล้วรอบนึง
พี่ก็ไปเด็ ไปถามเขาเด็
อืม อืม ร้องเพลงจบแบบเท่ๆให้ฟังหน่อยครับ
เขาบอกว่าไง
ว่า
ยังฟังบ่เบิดจะเกลืออยู่
อหย่างวะ
เออ
มันติดอยู่ปากเนี่ย
แล้วสิอาร์ต cover ให้เราเมื่อแรง
สถานที่เดิมครั้งที่แล้วใช่ไหมคะน้องแต้ว ใช่ค่ะแต่ว่าเราปรับ
ปรับรูปแบบเวที
ปรับรูปแบบเวทีใหม่แล้วก็ ปรับสถานที่ปรับ อะไรอย่างเงี้ยใหม่นะคะแล้วก็ปรับแต่ฉากยังใช้ฉากเดิมอยู่นะคะทุกคน พอว่ายังยังหมักอยู่ <laughs> เพราะว่ามันเป็นละครมันเข้ากับละครเพลงเราด้วยก็เลยอันนี้
ผู้ใดเห็นน้องเตียวตีกลองต้องซื้อเบิ่งอีพีนี้
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่ไม่
ซุมเจ้าอยากเห็นนางเอกหมอลำตีกลองเจ้าต้องซื้อเบิ่งอีพีนี้อีหลี
มันสะดุดไหมอ่ะ
<laughs>
ไปซ้อมไปเมื่อกี้หมายเลยนะ
เอา ไม่ใช่หมอลำนะคะเป็นตลก อ่าสุดท้ายว่าเบิ่งไม่ใช่เลย ไม่ใช่ตัดอันนี้อยู่
อันนี้เราจะปรับแล้วก็ตัด อันนี้พ่อกำลังทำอะไรอ่ะ พ่อ
เราสิว่างแกนหนังเด้
อ๋อจะแบบทำชั้นขึ้นให้นะคะ กับสเต็ปกับสี่สี่ชั้น สี่ชั้นนะคะทุกคน
หนึ่งสองสามสี่
ใช่หนึ่งสองสามสี่
เราหาที่แค่สามเห็นบ่
แมนบางหันมี มีแค่สามรอบนี้มีสี่
ปกติเวทีเข้ามาสิเป็นแบบเงาซ้ำกันเลยรอบนี้มันจะเป็นแบบลึกประมาณสี่
ใช่ อ่าเวทีเวทีเครื่องเสียงนะคะพรเทพซาวนะคะ แล้วก็ มื้อนี้พี่แต้วบ่ได้ไปไล่กับวงบ่ครับ หึ มื้อนี้อยุใส่
นี่จ้าอะไรอยู่วงเลยนะจ้าวงเสียงแจ๋ว
<laughs>
วงเสียงแจ๋วจ้ามันนี้อยู่วงเสียงแจ๋วจ้า
ซื้อบัตรด้วยพี่น้องร้อยเก้าบาทนะคะพี่น้องหมอลำเสียงแจ๋วแทนความคิดฮอดแต้วสุกัญญา ละกา เดี๋ยวอธิบายใหม่ต่อ เอฟ ซี ชุมพวงนะคะแล้วก็เวทีเครื่องเสียง
นี่ได้ไอ้วง
เวทีเครื่องเสียงนะคะพรเทพซาวนะคะแล้วก็ อ่า อะไรอีกนะฮะ
อีหยังอีหยัง
ไฟระบบไฟจออุดรอะไรนะพี่
นั่น
ออโต้อุดรไลท์
จอดออ
เออนี่แหละยิงมากลงทีมงานตลอดเลย อะไรนะอ่าออโต้ ออโต้ออดิโออุดร นะคะ ดูอันนี้แอดมินแอดมินอยากตอบแชทมากทุกคนรีบทักด่วน
เป็นหมอลำตบฟ้อนได้ค่ะ
ไป
ใช้เสียงอันนี้
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราจะ ให้ เอ็น จี เอส ไลฟ์ให้นะคะไลฟ์แล้วก็จะมีวันนี้นะคะวันนี้จะมีน้องเบนชลดามา
ย่านใช้เสียงเครื่องตัดใหม่ไหม
แล้วก็วันนี้มีใครมาบ้างนะแบมมาเนาะ แบมมาเบนชลดามาโตลินมาพี่แต้วมา
แปมก็มาเหรอแปมก็จะมาเหรอ
แบมกฤษณี
น้าน้อย
เออน้าน้อยเออลูกกอล์ฟอุทุมพรมานะคะ ลินดี้จะมาไลฟ์วันนี้นะคะตอนนี่แหละเดี๋ยวแดดร่มลมตกก่อนแล้วก็
ตกแล้ว
พระอาทิตย์ตกดินก่อนเดี๋ยวว่าเขาเป็นแบบสายข่างข้าวนะคะ กะเซ เมื่อไหร่ ลองเพลงสู่พี่น้องฟังมื่อนี่
เดี๋ยว
นะคะ หมอลำเสียงเจ้าฤดูกาลหน้าว้ายไม่ได้ อันนี้เราทำไลฟ์สดนะคะทำไลฟ์สด
เฮ็ดไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อค่ะ เพื่อสิลงหนู
เออแล้วก็เฮ็ดห่านพอเพิ่นก็ดีดีแล้วพี่น้องเฮ็ดห่านไว้ให้ นี่นะคะ ยิงเห็นในรูปอย่างนึกว่ามันจะแคบ
บ่แคบเด้อนี่อีแม่
อู้บ่แคบบ่พอ ใหญ่เลยเหรอ พี่แต้วผอมลงบ่จ้า
ที่สุดค่ะพี่น้องเพราะว่าซีเรียสขายบัตรแบบว่ายันคนมาซื้อบัตรกินเขาบ่ได้นอนก็บ่หลับ
มือนี่เห็นในเพจระเบียบอยู่ร้านลานไม้ครับ
โอ้มื้ออื่นค่ะมื้ออื่น
คือ เป็นงานร้านร้านลานไม้พรุ่งนี้ค่ะ ร้านลานไม้พรุ่งนี้เนาะสิบสองอยู่ที่
ค่ะอย่าลืมซื้อบัตรนะคะ
ใช่อยู่ที่
ลานไม้ขอนแก่นนะคะ
อ่าสิบสองอยู่ที่ลานไม้ขอนแก่นสิบสามเสียงอ้อน
สิบสามไลฟ์ เสียงอ้อนนะคะเพจเสียงอ้อนวอนแฟน
วอนแฟน ค่ะ แล้วก็สิบสี่หมอลำเสียงแจ๋ว
สิบสี่เสียงแจ๋ว
กะฝากสนับสนุนด้วยจ้าแฟนคลับ สุผู้สุคน เมตตากรุณาน้องแต้ว สักหนึ่งบัตรหนึ่งบาท
หนึ่งบัตรคือหนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ก็กำลังใจของศิลปินที่สิได้สร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันต่อไปค่ะ
ค่ะ กะ แล้วก็ งานเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องออกมาทำไลฟ์สด
รู้จักมาลองกองแกงแซนอง มาแนงมาแล้วพี่น้อง <laughs>
แล้วก็เลยต้องออกมาทำไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไสค่ะอยู่นี่แหละค่ะอยู่ใกล้สาวัตถีอยู่ใกล้บ้านพ่อนี่แหละ ไม่ได้ไปไสค่ะ ยังอยู่นี่คือเก่า
นี่หมองเดิมหมองเก่า
ใช่
ที่เดิมที่เก่า ไปเบื้องหลังที่กันนั่นเลย
น้องแต้วไม่เป็นคนหลายใจที่ไหนก็ที่นั่นที่เก่าก็ที่เดิม
เออน้องแต้วน้องแต้วไม่เป็นคนหลายใจ
รักเดียวใจเดียว
พ่อเพิ่นก็เฮ็ดฮ้านไว้ให้ อันนี้นะคะนี่กับพระเอกระเบียบเก่านะคะ ทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า แนะนำตัวค่ะ แนะนำตัว
พรเทพครับแก้ววิเศษ
วานเทพแก้ววิเศษ
ครับ
ว่าแฟนคลับระเบียบน่าจะรู้จักคุณพ่อพรเทพนะคะ
ให้ง่ายล้นให้น้อยบ่เต็ม
เออหายไง
ปีสร้างเหยียบปากนกเงินเต็มผ้า
อืม
น้ำตาสาวจีน
ทุกเรื่องค่ะพี่น้องของระเบียบนะเพิ่นล้ำมาเบิดแล้ว <laughs> เป็น
พิธีกรพิธีกรก็อยู่นี่
อ่า
ปอพญาก็อยู่นี่พระเอกอยู่นี่
อ่า จ้า
ตัวตลกก็อยู่นี่
อืม
ที่สำคัญก็นั่นคือผ้าหางเครื่องไปเหี่ยวกับที่นี่แหละ
<laughs> เพิ่นก็เตรียมไว้ให้ลูกๆนะคะ เตรียมสถานที่ไว้ให้ไปดูข้างหลังก็จะมี ไหนนะแต้วไป
เต้นค่ะให้ทีมงานอยู่ค่ะ
พ่อเพิ่นก็กางเต็นท์ไว้ให้เนาะลูกๆนะคะ
มีเต็นท์ให้ทีมงานเราอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมือจริงอ่ะพ่อจะแบบมีปู ปูไว้ทาให้นะคะ แล้วก็ห่านนั่นน่ะห่านอ่ะ พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ให้
อื
เนี่ยห่านไว้ให้อันศิลปิน
ม
แต่ว่าเดี๋ยวจะยก ยกไปไว้มองอันเนี้ยติดกันเลย เอาติดกันเลยกับตรงไอ้เนี่ย อืม อันสิเดี๋ยวอยู่น้ำกัน นะคะ แก้วป่ะ วันนี้วันนี้ไลฟ์อะไรนะ
ไล่กลุ่มเปิดค่ะไล่พี่น้องเบิ่งม่วน
ไลฟ์กลุ่มเปิดไลฟ์ไลฟ์เล่นไลฟ์ไลฟ์บ่แม่นอะไรเล่น
ไล่เล่นไล่ร้องเพลงไล่เว้า
เว้ากันร้องเพลงให้แบบคลายเครียดนี่แหละ
เว้าหัวม่วนเนาะพี่น้อง แม่น
วันนี้มันเป็นวันอะไรวันศุกร์เหรอ ใช่ การเรียนงานค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเลิกงานมาก็สิได้ฟังเพลงก็ได้เซาเมื่อยค่ะพี่น้อง
แมน
ม่วนนัวหัวม่วนกันไปร้องเพลงสลับกันไปค่ะ
ก็จะก็ก็คงพอดีที่พ่อเขาทำเวทีเสร็จเนาะ
แม่น เตรียมเวทีอยู่
ใช่
คะ
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่ เดี๋ยวดูดูทางโซนอาจารย์นักดนตรีก็เดินไป อาจารย์นักดนตรีนะคะ ก็ทีมซิ่งอีสานนะคะ
ที่อีสานแต่ว่ามือกลองคนใหม่มือกลองผู้หญิงมาอีกที่นี่
ใช่มือกลองไม่ยิ่งตี
นี่เสียขาวๆยังอยู่นี่เหรอ
อ๋อมือกลองเป็นมือกลอง
ผู้ใดอยากเบิ่งน้องแก้วตีกลองต้องมา
ได้ไหม
มา
ไหนแต้วไปดิไปตรงนี้ดิ ไปตีกลองให้ดูดิ
เหยียบนะเหยียบ
เดี๋ยว ตีกลองเรือล่ำกระทงใหม่
เออต้องต้องไปตัดไม้ไผ่ พ่อว่าอันอยู่นะเขามีไม้ไผ่บ่จ้ะ
จะไปเฮ็ดหยังลูก
เออนี่ดิ ชัดเจน
จะไปทำอะไร
เอาสี่เอาเอาสองคู่ เราจะมีการประกวดกันเดี๋ยวค่ะการละเล่น
ที่อันได้บ่ลูก
สี่อันใดจ้ะ สองคู่สองคู่สี่อันเนี่ยบอเพิ่นว่า นี่นะคะ ขอขออนุญาตเชิญนั่งนั่งเฉยๆแต้วจะตี
ก็กล้าไปไกลของคุณ
นี่นะคะแต้วจะ ตีตีกลองนะคะ
การตีกลองต้องมีการไหลคู่ก่อนที่ไปไกลไกลกลองขึ้นมาเลย
<laughs>
เออ
อืมนี่นะคะตี นี่